1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 แต้มครับ เกือบ 2 โหล สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับผม ต้ออีสานพลัดถิ่นครับผม <coughs> มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปดักหนูครับผม เช่นเคยครับผม หลังจากเมื่อวานบ่ได้ไป หยุดวันหนึ่งนะครับเนาะ นี่ครับผม กับดัก 45 หลังครับผม เหยื่อรองเท้าฟองน้ำครับผม เหมือนเดิมครับผม เหยื่อรองเท้าล้วนๆ ครับมื้อนี้ นี่ครับ สูตรเด็ด สูตรเด็ดพี่น้อง เฉพาะถ้าเหยื่อรองเท้าอย่างเดียวมันก็บ่เข้าพี่น้อง หนูมันบ่กินดอกพี่น้อง เหยื่อรองเท้าอย่างเดียว แต่ที่ผมดักคือนี่ครับผม หัวเชื้อตำพริกแกงรอครับพี่น้อง นี่ครับผม ที่ผมดักประจำเนาะพี่น้อง สนใจก็สอบถามมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ขวดละ 100 บาทรวมส่งครับ เหมือนเดิมครับผม ขวดเป๊ปซี่ 345 มิลลิลิตรครับผม ไอ้ขวดใหญ่นี่ ผมสิกรอกใส่ขวดเป๊ปซี่เนาะพี่น้องเนาะ ขวดใหญ่ผมบ่ได้ขายนะครับเนาะ ผมจะกรอกใส่ขวดน้อยนี่แหละครับผม สนใจก็สอบถามมาได้ครับผม ช่วงนี้ก็ไปรษณีย์มันหยุดเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้ขนส่งมันหยุดครับผม เขาเปิดวันที่ 4 แล้วครับเนาะ 4 มกรา ถ้าใผสนใจก็ส่งชื่อที่อยู่ไว้ได้ครับผม วันที่ 4 จัดส่งได้ครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่สามท่านเนาะ สั่งมา ก็ผมถ่าส่งวันที่ 4 ไปแล้วครับผม ถ่านี่ทนรอนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันบ่มีหม่องส่งครับผม เขาปิดกันเนาะ ปีใหม่ครับผม นี่ครับ ขวดละ 100 บาทรวมส่งนะครับเนาะ เด็ดบ่เด็ดพี่น้องครับ แต่เบิ่งคลิปมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิหมานบ่ นี่ครับ กับดัก 45 หลังครับผม จัดไปพี่น้อง จะไปลุ้นกันอยู่มื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดียามเช้าๆ พี่น้อง พามายามหนูครับผม ดักไว้เมื่อวานพี่น้อง ทั้งหมด 45 หลังเหมือนเดิมครับผม มาหมายเก่าพี่น้อง นี่ครับผม หมายที่ผมได้ 22 โตมื้อนั้นพี่น้อง มาใส่ซ้ำครับผม ไอ้หลังจากมื้อที่ผมได้ 22 โตพี่น้อง มันก็มีคนมาใส่ซ้ำผมอีกทีหนึ่งพี่น้อง เห็นเขาเสียบธงไอ้โฟมขาวๆ อยู่พี่น้อง ยาวไปฮอดพุ้นเลย ผมก็มาใส่ซ้ำเขาอีกพี่น้อง เที่ยวที่สาม บ่ฮู้ว่าสิเหลือโตบ่พี่น้องเนาะ <laughs> มันบ่มีหม่องใส่ครับผม ก็เลยมาซ้ำหมายเก่า มันค่ำแล้วนะเมื่อวานพี่น้อง ไปลุ้นกันครับผม หลังแรกครับ อยู่นี่ หม่องนี้ใส่ไว้หลังเดียวเนาะพี่น้อง ใส่ละ จำหม่องบ่ได้พี่น้อง ว่าใส่ไว้นี่นะ หือ หือ ดีดพี่น้อง ดีด แต่ว่าหนู เอาพี่น้อง มึงเดียว กับดีดครับผม แต่ว่าหนูคือบ่เห็น เออ แปลก โอ้ หลังแรกก็ฟาวแล้วพี่น้อง <laughs> หลังที่สองเป็นอย่างไร เอ้า พี่น้องครับ หายไปไหน ครับ หาย เรียบร้อยพี่น้อง หลังที่สองแต้มแรกมาแล้วครับผม นี่ครับผม พุกเล็กครับ แต่ว่าสวยครับพี่น้อง โอ้ ส่ำกำปั้นเลย ตัวสวยครับ เหยื่อรองเท้าล้วนๆนะพี่น้อง มื้อนี้ใส่เหยื่อรองเท้าล้วนๆเลยครับ สิมีข้าวโพดอยู่สองหลังพี่น้อง ใส่ข้าวโพดสองหลังแล้วก็ใส่เหยื่อรองเท้า 43 หลังครับผม หัวเชื้อตำพริกแกงรอครับ สูตรเด็ดบ่เด็ดพี่น้องเบิ่ง เหยื่อรองเท้าก็ยังกินพี่น้อง ย้อนหัวเชื้อเด็ดเลยครับผม ไปลุ้นกันครับผม ต่อ หลังที่สามเป็นจังได๋ เฮ้ย กับดีดพี่น้อง กับดีด ไผล่ะ เรียบร้อยพี่น้อง หลังที่สามครับผม หลังที่สามกับหมานโตสำคัญเลยครับผม สวยๆ หลังที่สามแต้มที่สองพี่น้อง โอ้ หมานหมานหมาน เดี๋ยวขออนุญาตแกะเสือกก่อนพี่น้อง ต้องผูกเสือกไว้ ว่าซั่นนกกระปูดมันคาบไปกินพี่น้อง มายามสายครับผม ขออภัยครับ นี่พี่น้อง สามหลังสองแต้มครับผม สามหลังสองแต้ม ไป ฝั่งพุ้นอีกสองหลังครับ หลังที่สี่ ใส่ไว้ตรงข้ามกันนะพี่น้อง คันแทนาล่ะ คนละฟากกัน ใส่ละ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> พี่น้อง โอ้ ตัวนี้ตัวสวยครับผม หลังที่สี่แต้มที่สามครับผม โอ้ โอ้ หมานหมานหมานพี่น้อง ขนาดใส่ตามหลังเขาได้ครับพี่น้องมึง โอ้ หนูแม่ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้อง หลังที่สี่แต้มที่สามครับพี่น้อง เดี๋ยว แกะเสือกก่อน โอ้ นี่พี่น้อง หลังที่สี่แต้มที่สามครับผม มาด ไปไปไป ชมกันยาวๆพี่น้อง อีกหลังหนึ่งครับไม้นี่ <coughs> หลังที่สี่หายพี่น้อง บ่แม่นคนลักดอกพี่น้อง ผมหลงหม่อง หาจั่งใดก็บ่พ้อ ผมว่าผมดักไว้สี่ละ หาบ่พ้อ เดี๋ยวค่อยลบมาหาใหม่นะพี่น้อง หลังที่สี่พี่น้อง เป็นจั่งใด เรียบร้อยพี่น้อง หม่องเก่าเลยพี่น้อง ผมใส่หม่องเก่าครับ หม่องที่ผมได้ 22 แต้มมื้อนั้นพี่น้อง นี่ครับ ฮูมันอยู่ข้างในพุ้นครับผม เห็นฮอยมันกัดนะ ผมว่ามันต้องเหลือ ผมว่า ผมเลยใส่ซ้ำพี่น้อง เรียบร้อยครับผม แต้มที่สี่ครับ หลังที่เท่าไหร่วะ อุ้ย แต้มที่เท่าไหร่วะ แต้มที่สี่ หลังที่ห้าครับผม หลังที่ห้า แต้มที่สี่ครับผม เมื่อกี้เว้าผิดว่าหลังที่สี่ หลังที่หก ได้ละ ลงหม่องบ่ โอ้ อยู่นี่ เป็นจั่งใด เอาเรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง ลูกมันครับผม แต้มที่เท่าไหร่วะเนี่ย แต้มที่ห้า หลังที่หก แต้มที่ห้าพี่น้อง หม่องเก่าอีกแล้วครับ หม่องนี้ หม่องเล็กคราวที่แล้วนะพี่น้อง โอ้ หมาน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  เดี๋ยวแกะเสือกก่อนพี่น้อง หมานโพดหมานโพพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เลี้ยงหลังอีกแล้วเลี้ยงหลังอีกแล้ว หลังที่6แต้มที่5พี่น้อง ใต้ขอรอไป หลังที่7ข้างๆกันพี่น้อง หมองเก่าคือเก่าเรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยครับ7หลัง6แต้มพี่น้อง อู้ อู้นี่ก็หมองเก่าพี่น้องน่าจะจำได้เนาะครับเนาะคลิปก่อนนี่ครับผมก็มาใส่หมองนี่ถึก3โตเรียงเลยพี่น้อง สุดยอดพี่น้องหลังที่7แต้มที่6ครับผม ไปลุงกระตองหนาพุ่นอีกหลังหนึ่งพี่น้อง หลังที่8หลังที่เรียบร้อยพี่น้องหลังที่8แต้มที่7ครับผมพี่น้อง อู้อีหยังคือมาคักมาแน่ท่านพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผม อู้หัวเชื้อตำเกียงรอทำงานอีกแล้วพี่น้อง เหยื่อรองเท้าหัวเชื้อตำปีแกงรอครับผม หลังที่9แต้มที่8ครับผมพี่น้องอู้ยหมานโพดหมานโพ หลังที่10เรียบร้อยเกือบยังเลยพี่น้อง <laughs> หลังที่10แต้มที่9พี่น้องอู้พี่น้องมึง อู้เดี๋ยวแกะเสือก่อนพี่น้อง โอ้ยยังมันเป็นอีหยังพี่น้องมื้อนี้ วันพระเด้พี่น้องมื้อนี้แต่ว่าหมานคักเลย หากินวันพระนี่คือหมาน <laughs> พี่น้อง แต้มที่9หลังที่10ครับพี่ครับผม อู้ สุดยอดสุดยอดไปเดี๋ยวเมืองหนาอีกหลังหนึ่งพี่น้อง ยังต่อกันเลยครับผม หลังนี้เป็นอย่างไรหลังที่11โอ้ฟ้าวพี่น้อง โอ้หลังที่11บ่ถือครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บหนูก่อน นี่พี่น้อง11หลังเก่าแต้มพี่น้อง11หลังเก่าโตครับผมเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับผม หลังที่12พี่น้องเป็นอย่างไร เอาเรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง <laughs> อันนี้หนูหน่อยโอ้ยลูกมันพี่น้อง แต่กันหมูเก่าครับผมโอ้12หลัง10แต้มพี่น้อง โอ้ มามันโพดมันโพพี่น้อง10แต้มนะครับผม12หรือ13หลังนี่แหละพี่น้องผมก็ นับผิดนับถือกันครับผม อ๋อ10แต้มครับผม หาบ่ถือโอ้ยหาบ่เห็นพี่น้อง หลังหนึ่งอยู่ไสเอ้าอยู่นี่พี่น้อง สุดยอดครับผม อุ้ยแต้มที่11ครับผมพี่น้องหมานโพดหมานโพดเลยครับมึงครับแต้มที่11ครับหลังที่14หลังต่อไปพี่น้อง กับดักหาย โอ้โอ้ยดีดพี่น้องแต่บ่ถือครับผมดีดฟาวครับผม หลังที่15พี่น้อง นี่เรียบร้อยครับผมพี่น้อง หลังที่15แต้มที่12ครับผม อู้มันพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นข้างหน้าอีกหลังหนึ่งพี่น้องข้างๆกันครับผม เดี๋ยวแกะก่อน หลังที่15แต้มที่12ครับผมไปหลังที่16เรียบร้อยพี่น้องแต้มที่13ครับผม หลังที่16แต้มที่13พี่น้อง อู้สุดยอดสุดยอดพี่น้องหัวเชื้อสูตรนี้ครับผมกับเหยื่อรองเท้าฟองน้ำพี่น้อง อู้มึงพี่น้องสองหลังโต๊ะซ้อนเลยเอ้ยสองโต๊ะซ้อนเลยพี่น้อง จากแต้มแล้ววะ13บ่พี่น้อง13แต้มหลังที่16เนาะครับ หลังที่ 20 พี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง 20 หลังครับผม 13 แต้มครับผม ขออภัยหลายๆ เมื่อกี้ผมนับลวงเนาะว่า 13 เมื่อกี้แต้มที่ 12 ตัวนี้แต้มที่ 13 ครับผม นี่พี่น้อง 20 หลัง 13 แต้มครับผม พุกเล็กล้วนๆ ครับ ตัวสวยครับผม อู้ มันมาเดี๋ยวข้างๆ กันพี่น้อง อีกหลังหนึ่งเป็นจังได สิมีแต้มที่ 14 บ่ มีบ่ เอาเรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่ 14 อีหลีครับผม นี่หลังที่ 21 แต้มที่ 14 พี่น้อง อู้ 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 คัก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 ขนาดพี่น้องเอ้ย คักโพดคักโพ บักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม สองหลัง สองหลังสองตัวซ้อนครับผม สุดยอด ไปลุ้นกันต่อครับผม 14 แต้มนะครับ หลังที่ 23 พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ย หงายท้องปังงางปันแมวนอนพี่น้องเอ้ย อุ้ย ตัวสวยครับพี่น้อง แต้มที่ 15 ครับผม หลังที่ 22 มั้งครับผม 22 23 นี่แหละพี่น้อง แต้มที่ 15 ครับผม อู้ บ่ถืกแค่สี่ห้าหลัง ที่เหลือถืกเบิดเลยพี่น้อง อู้ หมานโพดหมานโพ ไป อันนี้ธงเขาเจ้าเด้อพี่น้อง บ่แม่นของผมนี่ พวกเขาเจ้ามาดักกวนหน้าผมเนาะพี่น้อง มึงฮู้พี่น้อง มึงขวยมีแต่ขวยใหญ่ๆ เลยพี่น้อง แต่ผมบ่ได้ดักนะ เพราะคิดว่ามันหมดแล้วเนาะหม่องนี้ ก็เลยบ่ได้ดักซ้ำเขาเจ้า นี่ก็ธงเขาเจ้า ฮู้ว่าเจ้าของดักวะ บ่ได้ดักเนาะ หลงเลยพี่น้อง <laughs> ไป มึงมาต่อ อ๋อ นี่อยู่นี่ของผมครับผม เอาเป็นจังได๋ เรียบร้อยพี่น้อง แต้มที่ 16 ครับผม อู้ อีหยังนี่พี่น้อง ฮะ อู้ ตัวนี้สวยครับผม แต้มที่ 16 พี่น้อง อู้ หลังที่ 24 แต้มที่ 16 ครับผม ลุ้นกันต่อพี่น้อง หม่องนี้สามหลังครับผม ย่างลุยงานนามาพี่น้อง เนี่ย ปูนรถผมจอดอยู่ เป็น เขาเจ้าสูบน้ำใส่นาเนาะพี่น้อง เป็นเกาะกลางนาพี่น้อง เลยต้องย่างมา สามหลังสุดท้ายพี่น้องอยู่นี่ เป็นจังได มิดจัดครับผม ฟาวพี่น้อง นี่พี่น้อง 26 หลังครับ หม่องไม้เนี่ย 26 หลัง 16 แต้มครับผม 26 หลังถืก ไอ้บ่ถืกแค่ 10 หลังครับ ที่เหลือถืกหมดเลยพี่น้อง เนี่ย 16 แต้ม เดี๋ยวไปลุ้นกันหมายที่ 2 กับหมายที่ 3 นะพี่น้อง ผมใส่ไว้สามหมาย เหลืออีก 19 หลังเนาะพี่น้อง ทั้งหมด 45 หลังครับผม หลังต่อไปพี่น้อง หมายที่ 2 ครับผม หลังนี้ใส่ไว้จะได้หกหลังมั้งพี่น้อง ยามมาสองหลังนะครับ สอง หกหรือเจ็ดหลังนี่พี่น้อง เป็นจังไดหลังต่อไป เรียบร้อยพี่น้องโอ้พี่น้องหนูแผงไงครับผม โอ้ บักแผงครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วครับพี่น้องหนูแผงไง แต้มที่17ครับผม โอ้ เอามันคือลากเสือกกัดเสือกเองไหนพี่น้อง ผมดักไว้นี่โอ้หลังนี่ผมไม่ได้ผูกเสือกแล้วพี่น้องเสือกมันขาดเนี่ยผมดักไว้นี่พี่น้อง ดินใต้ออกมาพี่ โอ้สุดยอดสุดยอดครับผม ดีจ้ะนกบ่ขาบไปกินพี่น้องหมาบ่ขาบไปกินครับผม หลังต่อไปพี่น้อง โอ้เหลืออีกจากหลังเหลืออีก3หลังมั้ง3หรือ4เนี่ยพี่น้อง หมายไปตามมีหนูแผงไงพี่น้องหนูพุกใหญ่เยอะว่ะ มันขวยมันพี่น้องขวย เห็นบ่ ขวยใหญ่ๆ แต่ว่าสิมีโตบ่ โอ้ยเรียบร้อยพี่น้องแต้มที่18พี่น้อง แต้มที่18ครับผมลูกมันตัวนี้พี่น้อง ตัวสวยอยู่ครับกระดูกกำลังกรอบ โอ้ โอ้ยคือแม่มันคือผมมาถือก่อน ถือลูกก่อนไปสั่น ดึงเลยล่ะ ไป18แต้มครับผม คุณ หลังต่อไปแดงจึงคึงอยู่พี่น้องบ่ถือ มันโล่งโพดบ่ เนี่ยใส่ไปโล่งๆ เอ้ย เนี่ยแกะมัน ผูกเสือกไว้พี่น้องใส่โล่งๆต้องผูกเสือกไว้เด้อพี่น้อง ถ้าบางตัวมันถือขามันพาลากไปหัวสกับหมาขาบไปกินพี่น้อง ต้องผูกไว้18แต้มแล้วหลังต่อไป ข้างๆกัน นี่กับมิดจัดอุ้ยมันอยู่เลยพี่น้องมึงหูมันเนี่ย มันขาบหญ้าไปปิดหูไว้ แต่ว่ามันคือบ่กินเหยื่อ เป็นจังใด เดี๋ยวมาซ้ำมันใหม่พี่น้องไม้นี่สวยแฮง พอดีกับดักผมเหลือหน่อยผมเลย ใส่ไว้บ่จักหลังเนาะ ไปหลัง ต่อไป หลังนี้กับเฝ้าพี่น้อง พี่น้อง ไปใส่พี่น้องเมืองครับผมพี่น้องเมือง ลั่น ห้อยเลือดพี่น้อง เลือดแตกซะเลยครับผม มึงเลือดแดงจึงๆเลยพี่น้องนะ แต่ว่าหนูหายพี่น้อง โอ้บ่อยู่สงสัยหนูใหญ่นะพี่น้องเนาะ มึงเลือดแตกซะเลยครับผมแต่ว่าหนูบ่เห็น เสียดายคักเลยพี่น้อง ไอ้หลังสุดท้ายของไม้นี่พี่น้อง เอากับดักหายไปไหนพี่น้องกับดักหายไปไหนเรียบร้อยพี่น้องมาอีกแล้วครับผมแต้มที่19ครับผม โอ้ ตัวใหญ่พี่น้องตัวนี้ เจออืดครับผมตากแดดไหลใส่ไปโล่งๆนะพี่น้อง แต้มที่19ครับผม โอ้หุ่นทางมันยางออกไปหากินในนาเปลี่ยนเลยเติบพี่น้อง โอ้ แต้มที่19ครับผม หลังต่อไปพี่น้องหลังนี้ใส่ไว้ในป่าอ้อยครับผมย่ำมาแล้ว3หลังเนาะพี่น้องหลังสุดท้ายหลังที่4ผมให้พี่น้องเมืองหยังครับผมผมเกิดมาผมเคยเห็นครับพี่น้อง เมืองครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้มึงพี่น้องมึง น้องก็เห็นบ่เนี่ย ออกมานั่งเข้าเมาอยู่ข้างนอกพี่น้อง บ่ตายเลยครับเนี่ย อุ้ยผมนึกว่าแมวพี่น้องผมตกใจเบิดผมนึกว่าไอ้แมวผมนึกว่าพังพอนไหมครับ หุ่นเนี่ยพี่น้องล่องอ้อย ใส่ไปที่ร่องอ้อยเนาะพี่น้อง ลองเนี้ยลายตาเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ระยะไกล นั่งเข้าเมาแนมหน้าผมอยู่พี่น้องเขาก้านคอแต่ว่าบ่ตายครับใหญ่โพดพี่น้อง เต็มที่20ครับผม โมเมนหนูตรงนี้แมว อู้พี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องนะเขาไปเอา พี่น้องมึงพี่น้องมึงครับ พี่น้องมึง อู้ตึกหลังสุดท้ายพี่น้องเอ้ย หลังที่4ครับไม้นี่แล้วก็เหลือหน้าอีกประมาณ10หลังครับ ไม้ป่าอ้อย พี่น้องมึงแมวครับพี่น้อง โมเมนหนูเนี่ยแมวครับ พี่น้องมึง เขาการคอแต่บ่ตายพี่น้องใหญ่โบดเป็นโลเลยครับตัวนี้แต้มที่20ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตจัดการก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวว่าทารุณกรรมสัตว์อีก เรียบร้อยพี่น้องแต้มที่20ครับ พี่น้องมึงใหญ่บ่ใหญ่ อู้ใหญ่กูฝ่ามือผมอีกครับผม อู้ ขนแดงอยู่ครึ่งเลยพี่น้องเอ้ย มึงครับ แต้มที่20ขนาดเข่าก้านคอพอดีเลยพี่น้องแต่ว่าบ่ตายมันใหญ่โพด อู้แต้มที่2พี่น้องหนูพุกใหญ่แต้มที่2ครับ แล้วก็เป็นพุกเล็ก18แต้มพุกใหญ่2แต้มครับ อู้ ตัวนี้ ผัดกินผัดยามมื้อเช้ากินหอดเที่ยงเลยพี่น้อง <laughs> อู้ มึงกกหางพี่น้องกระโปรงมือผมซ้ำกันเลยครับผม อู้ สุดยอดสุดยอด ไม้สุดท้ายพี่น้อง ใส่ไว้ในนี่ครับผมเลาะคันเทนาเขาเขียวครับกับหมองพูนก้อกล้วยแล้วก็คันคลองหน่อยๆครับผมประมาณ10หลังเนาะพี่น้อง หมองนี้ใส่ไป2หลังพี่น้อง ใส่ตามหลังเขย่าดอกเขย่าใส่ไปแล้วมือ2มือยังเนี่ยธงเขย่าปลูกไป ผมก็มาใส่ตามหลังแต่ว่าผมเห็นห้อยมัน ไม่ไหมอยู่ผมว่าผมมั่นใจในหัวเชื้อผมถ้าหนูมันเหลือเนี่ยบ่พลาดเลยพี่น้องหัวเชื้อตำพริกแกงร้อน หนูเขียวซำไดก็บ่รอดโอ้ยมึงทางมันแลนพี่น้อง โอ้ยทางนี้ไปบางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ออกไปบางนา บ่ถ้าพูดกันแลนออกไปเส้นทัน พระราม2พี่น้อง <laughs> บอกไปทันพี่น้องหลังแรกนั่นพี่น้อง เรียบร้อยครับผม พี่น้อง เต็มที่21ครับผมผมบอกแล้วครับหลังแรกก็โดนเลยมองนี่ใส่ไป2หลังครับ มึงพี่น้องมึง หัวเชื้อตำพริกแกงรอครับผม นี่อยู่นี่อีกหลังหนึ่งเป็นจังได ดีดพี่น้องดีดเรียบร้อยพี่น้องสองหลังสองแต้มครับผม แต้มที่เท่าไหร่วะแต้มที่22แกะเสื้อก่อนพี่น้อง สองหลังสองแต้มครับตรงนี้มึงทางใหม่ๆเลยครับผม สองหลังสองแต้มครับผม22แต้มเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อพุ่นพี่น้องกอกล้วย เดี๋ยวเอาหนูไปไว้รถกันนะครับผม ผมว่าคลิปนี้มีทำลายสถิติคลิปก่อนได้พี่น้องคลิปก่อนนี่ได้22แต้มครับคลิปนี้ได้22แล้วพี่น้องคลิปนี้ได้22ซ้ำคลิปก่อนแล้วครับแต่ว่ายังเหลือกับดักอีกประมาณ7หลังมั้งครับพี่น้อง นี่ครับกอกล้วย ไปลุ้นกันต่อครับมีแต้มที่23บ่ใส่ไว้ในป่าอย่างนี้ มิดจัดพี่น้อง ตรงนี้ก็ห้อยคนใส่พี่น้อง ห้อยเก่าๆดอก ใช้ตามไปสั่นละมันคำแล้วพี่น้องน้ำหมู่บ้าน ทางมาแลนออกมา ไป มึงก็ต่อ อยู่นี่อุ้ยหมื่น โอ้ตกขี้ต้มพี่น้องเลย อยู่นี่อีกหลังหนึ่ง มิดจัดคือเก่าพี่น้อง หลังที่3ของไม้นี่ นาน <laughs> โอ้ยพี่น้องแต้มที่23ครับผมโอ้ย หลานมันพี่น้องโมเมนต์ลูกมันในหลานมันครับผม อุ้ยหน่อยคักหน่อยเนี่ยมันเหลือจากกับดักเขามาพี่น้อง อุ้ยจะได้ใต้แล้วก็ต้องเอาไปพี่น้อง ทอดให้ลูกกินไป แต้มที่23ครับผมทำลายสถิติคลิปก่อนล่ะ โอ้ ไปรุ่นทางพุ่นพี่น้อง เก็บผักใส่ไว้ออมใส่หนูกันพี่น้อง หน่วยผักไส้หรือว่ามะละขี้นกเลยพี่น้อง มาฮอดบ้านแล้วครับผมพี่น้องสรุปผลงานครับผม โผดโพ่บัวพี่น้อง23แต้มครับผมมื้อนี้ทำลายสถิติเก่าครับพี่น้อง คลิปก่อนนี่ได้ไป22ครับมื้อนี้23ได้มักหลุดแมวไป3ตัวพี่น้อง ใหญ่แฮงบางนี้ใหญ่กว่าหมู่แหละตัวที่วันนั่งเข้าเมาอยู่ถือคอบ่ได้พี่น้อง นี่ครับผม23แต้มครับผม นี่ฮะหมานบ่พี่น้องว่า โผดโพเนาะครับเนาะ ถือคักถึงแน่พี่น้องสนใจกะสั่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อหัวเชื้อตำพริกแกงรอครับผม มีแต่ช่วงนี้ขนส่งหยุดเด้อพี่น้องเนาะส่งบ่ได้ ส่งได้เริ่มส่งได้วันที่4เนาะครับเนาะสนใจก็สั่งมาได้ขวดละ100 บาทรวมส่งครับผม ต่ออีสานพลัดถิ่นสวัสดีครับ